สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ ผมมากับ Honda Accord Generation ที่ เก้า ครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ตัวรถของเขาเนี่ยเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับอ่ะภายนอกดำเดิมโรงงานครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโมดูโลนะครับ รอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สเกิร์ตข้างหน้านะครับ สเกิร์ตข้างรวมถึงสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เป็นโมดูโลหมดนะครับ มาดูในส่วนของ โคมไฟครับ สภาพโคมไฟนะครับ มีร่องรอยจากการใช้งานนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มีแตกลายงานเล็กน้อยเท่านั้นเลยจริงๆนะครับ ระบบไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูง แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ กระจังหน้าในในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเป็นคิ้ว โครเมียม เป็นชุดโครเมียมนะครับ ชุดโครเมียมก็สวยงามนะครับ มีรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ซ้ายและขวา ระบบไฟทุกอย่างของ Accord คันนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ เช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ราคาไม่แรงแน่นอนสำหรับใครที่หารถใช้งานนะครับ แล้วก็ Service Maintenance เนี่ยราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะครับ ดูแลง่ายๆนะครับ อู่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ตามนะครับมาดูตัวล้อกันครับ ตัวล้อเราเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีร่องรอยใดๆเลย ก็รัดด้วยยางขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ตรงรุ่นของเจ้า จี เก้า นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้นะฮะอ่ะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ พับได้กางได้ปรับองศาได้หมดนะครับ คิ้วขอบกระจกต่างๆ ตัดด้วยลักษณะของโครเมียมนะครับ มือเปิดของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ส่งเสริมภาพลักษณ์นะครับ ตัวรถให้มีความหรูหรามากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Easy Entry Exit นะครับ ก็สามารถเป็น Smart Key ได้นะครับ ล็อกรถกดไปทีเดียวนะครับ ปลดล็อกก็สวมมือนะครับ ตัวไฟเลี้ยวทำงานก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ จะล็อกนะครับ ก็กดเบาๆตรงนี้นะครับ เป็นได้นะครับ ในส่วนของคนขับและคนนั่งข้างนะครับ ประตูหลังยังไม่มีนะฮะอ่ะมาดูทางด้านท้ายรถของ Accord จี เก้า Generation ที่ เก้า สองจุดศูนย์ อี แอล กันต่อ ลักษณะโคมไฟท้ายเป็นแบบผมเรียกว่าขาวแดงแล้วกันนะครับ ขาวแดงนะครับ มีร่องรอยนะครับ แตกลายงามเหมือนกันเหมือนไฟหน้าเลยนะครับ แต่ว่านะครับสภาพโดยรวมแล้วถือว่าสมบูรณ์ครับ ไม่มีน้ำเข้านะครับ ไม่มีรอยบิ่นใดๆเลยนะครับ ระบบไฟก็ใช้ได้หมดนะครับ ducktail ตูดเป็ดด้านหลังมีมาให้นะครับ โลโก้ H อยู่ตรงกลาง รวมถึงโลโก้ Accord ด้วย ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับชายล่างที่เป็น Modulo นะครับโรงงานเลย iVTEC อยู่ครบอ่ะมาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับ ฝาท้ายของ Accord นะครับก็เป็นรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูนะครับที่เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของค่าย Honda นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บของนะครับด้านหลังเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะครับสามารถไปนอนได้เลยนะนะครับเอาตัวเราเนี่ยไปนอนได้แบบสบายๆเลยนะครับใส่ของได้เยอะนะครับบรรทุกของได้เยอะแน่นอน ถุงก๊อฟต่างๆ สบายบือนะฮะด้านล่างก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่นะครับยางอะไหล่มาให้นะครับตัวล้อสภาพล้อเนี่ยโอ้โหสวยกริบเลยนะครับแล้วก็แม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือขวาและซ้ายก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยเราสามารถเปิดนะครับช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยจากเบาะหลังนะครับเพื่อล้วงมาเอาสิ่งของด้านหลังได้ด้วยนะนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปในรถแล้วเปิดให้ดูครับ ในของ จี เก้า คันนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของสีเบจนะครับตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะหนังสีเบจสลับกับตัวลายไม้ที่เป็นลักษณะสีดำนะครับมีความเรียบหรูแล้วก็ดูเท่ไปในตัวเลยนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับสำหรับคนขับนะครับมี memory สองจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับที่อยู่ในแผงประตูเนี่ยนะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะฮะปรับไฟฟ้าได้ครบหมดทุกอย่างนะครับพวงมาลัยก็ multifunction ครับสามารถเปลี่ยนนะครับแหล่งที่มาของสื่อบันเทิงต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับด้านขวาก็มี Cruise Control มาให้นะครับการปรับพวงมาลัยก็ดึงสลักนะครับด้านล่างนะครับเพื่อปรับขึ้นลงเข้าออกนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะการไฟเลี้ยวด้านขวาครับการปัดน้ำฝนนะครับมีไฟหน้าแบบออโต้มาให้นะครับปัดน้ำฝนมีออโต้มาให้ Econ นะครับ อี ซี โอ เอ็น นะครับก็เป็นโหมดการขับขี่ในส่วนของประหยัดน้ำมันนะครับ traction control สามารถเปิดปิดได้ปุ่ม Engine Push Start Stop ก็มีมาให้ครบนะฮะอ่ะจอกลางของ จี เก้า Gen เก้า Accord นะครับก็จะเป็นจอ สอง จอแบบนี้นะครับเป็นจอ สอง จอแบบนี้ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของจอที่เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังก็จะมีกล้องถอยมาให้นะครับก็จะมีกล้องถอยมาให้นะฮะส่วนจอด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกดแหล่งที่มาของสื่อบันเทิงครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ ยู เอส บี iPod Bluetooth เชื่อมต่อได้แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับก็ครบครันนะครับลักษณะของตัวช่องแอร์ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับก็ไม่แตกไม่หักนะขึ้นลงปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับแอร์เย็นปกตินะครับระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบ Dual Climate นะครับสามารถปรับอิสระได้ไม่ว่าจะเป็นคนขับและคนนั่งก็ตามนะครับผ่านปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยอิสระเลยนะครับของผมไป low นะครับด้านซ้ายไปที่ ยี่สิบ องศานะครับแรงพัดลมใช้ด้วยกันนะครับโหมดองศาของนะครับพัดลมก็ใช้งานได้หมดนะครับไม่ว่าด้านบนด้านล่างนะครับ เอ ซี ปลด on off ได้จะให้ตัวองศาเท่ากันนะครับก็กด sync ไปนะครับก็จะเท่ากันแล้วนะครับเปิดปิดตัวแอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่องเก็บของด้านล่างครับ power outlet มีให้หนึ่งช่องที่เขี่ยบุหรี่มีมาครบนะครับอ่ะหัวเกียร์ของเขาเจ้า Accord คันนี้นะครับก็เล่นง่ายๆนะครับดึงลงมาอย่างเดียวดึงขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ P R N D แล้วก็ ดี สาม แล้วก็เกียร์ low นะครับก็มีมาให้ครบเลยนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับม่านบังแดดก็ทำงานเป็นปกตินะครับจากการเปิดปิดแบบนี้นะครับก็กดทีเดียวนะครับก็ทำงานได้เป็นปกติครับช่องวางแก้วใส่ได้สองใบนะครับช่องวางแก้วใส่ได้สองใบแล้วก็ตัวเก๊ะกลางก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งช่องแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้หนึ่งช่องนะครับก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเนี่ยได้สองเครื่องนะครับไม่ต้องแย่งกันเลยนะฮะที่เท้าแขนก็สบายๆนะครับก็ ให้องศามาในการเท้าแขนที่ดีนะครับด้านบนนะครับ กระจกแต่งหน้ามีมาให้แต่ไม่มีไฟแต่งหน้ามาให้นะครับก็ไฟเก๋ง ตรงกลางนะครับเอาตรงนี้ขาดไปดวงหนึ่งนะเดี๋ยวเราจัดการทำให้นะครับไฟเก๋งกลางนะครับที่เก็บในส่วนของแว่นตากันแดดนะครับ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับรถค่อนข้างสะอาดคลีนแล้วก็เดิมๆจากเจ้าของเก่าแบบนี้ครับเบาะแถวที่สองครับกว้างขวางนั่งสบายมากนะครับ headroom นะครับ legroom นะครับโอ้โหเหลือเยอะกว้างขวางมากตามสไตล์ Accord เลยนะครับม่านกันแดดครับขวาและซ้ายนะครับสภาพม่านไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแผงประตูสวยงามมีลายมงลายไม้มือเปิดเป็นลักษณะของโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้สองช่องนะครับไม่ต้องแย่งกันปัดซ้ายปัดขวานะครับเพิ่มแรงพัดลมปิดแรงพัดลมได้นะครับแต่ปรับปรับองศาไม่ได้นะครับอ่ะที่เท้าแขนครับก็ใหญ่โตพอสมควรนะนะครับเท้าแขนแบบสบายๆเลยมีที่วางแก้วให้สองใบนะครับแล้วก็เราเปิดที่เท้าแขนมานะครับเราก็สามารถเปิดช่องตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อไปล้วงของนะครับที่เราเก็บไว้อยู่ด้านท้ายกระบะด้านหลังได้ด้วยนะครับก็อเนกประสงค์มากๆสำหรับ Accord คันนี้นะครับสภาพหนังนะครับดูค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับมีรอยยับรอยย่นเล็กน้อยเท่านั้นเท่านั้นเลยจริงๆนะครับจากการใช้งานนะครับแต่สภาพโดยรวมเนี่ยหนังยังสภาพดีอยู่นะครับ stitching ด้ายของเขาที่เย็บตัวหนังเบาะของเขาเนี่ยยังคงสวยงามอยู่ครับ อ่ะเครื่องยนต์ของ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ จี เก้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ ก็ขับเคลื่อนด้วยระบบน้ำมันเบนซินนะครับ อัตราการกินน้ำมันบริโภคในเมืองก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะได้มากกว่านั้นสักหน่อยนะครับ ประมาณสัก สิบสี่ โลลิตรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ รับประกันนะครับ โครงสร้างเดิมครับ คันหน้าคันบนสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดร่องรอยการเชื่อมต่อใดๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็แห้งๆเลย แห้งมากๆนะครับ ไม่มีร่องรอยน้ำมันเครื่องซึม น้ำดันไม่มีเลย ท่อยางต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพนะครับที่ดีนะครับ ท่อพลาสติกที่มีอาการที่ใช้ไปนานๆแล้วเกิดอาการแตกร้าวคันนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับ ลูกรอกสายพานด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ค้ำโช้คด้านหน้าก็มีมาให้แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานครับ สติกเกอร์จากโรงงาน Honda นะครับ บ่งบอกในส่วนของรหัสน้ำยาแอร์นะครับ ก็ตรงจุดตรงตำแหน่งนะครับ รับประกันนะครับ คันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมโรงงานนะครับ และที่สำคัญเราแถม warranty หลังการขายให้เพื่อความมั่นใจของลูกค้าของ AB Premium อยู่แล้วครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ตัวรถปี สองพันสิบห้า ครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นฮะ ราคาครับ เริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แรงเกินคาดแน่นอนนะครับ ผ่อนชำระง่ายๆครับ เพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับ มีรายได้ประมาณสัก สองหมื่น นะครับ ซื้อได้นะครับ เอาไปขับขี่สบายอกสบายใจได้แน่นอน และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับ มี warranty หลังการขายให้อยู่แล้วครับ ดูแลเครื่องเกียร์กล่องส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆ รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการจากบริษัท ฟิกแมนนะครับ ดูแลเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นยางแตกแบตหมด น้ำมันหมดทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ YouTube Facebook รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.